ปราสาทครบปีฉลอง ผืนพาราที่เรืองรองสง่าสม ขอบำบวงองค์เทพแห่งอินพรหมสุภมงคลศรีสวัสดิ์พิพัฒน์พร องค์การบริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองผืนแผ่นดินปราสาท นายชานรงค์ลายสน นายพินิจเมืองไทย กำนันตำบลเชื้อเพลิง นายสุรพงษ์ธรรมเที่ยง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิง รูปแบบขบวนของตำบลเชื้อเพลิง ได้นำขบวนของ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณมาในรูปขบวนที่หนึ่งเถลิงทศรัตน์ราชานบนานบไทยองค์อมรินทร์ขบวนที่หนึ่งขบวนเทิดพระเกียรติ พระชน ยิ่งยืนเป็นมิ่งชาติ พระมหากษัตริย์เปรียบดั่งสมมุติเทพที่จุติลงมายังโลกมนุษย์นะคะ เปรียบดั่งเทวาของผองไทยทั้งปวงนะคะ พระองค์คืนความสุขให้เมฆมวลธรรมชาติทั้งสรรพสิ่งทั่วทุกสรรพสัตว์นะคะเพราะพระองค์ทรงบริบูรณ์ด้วยทศพิธราชธรรม แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอาณาเขตอุดมไปด้วยพระเมตตากรุณาธิคุณนะคะ ของพระมหากษัตริย์ตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบัน ชาวตำบลเชื้อเพลิงนะคะอยู่ดีกินดีด้วยพระบารมีแห่งพระมหากษัตริย์ไทยทุกรัชกาลนะคะ ในการเฉลิมฉลองผืนแผ่นดินปราสาท 85 ปีนี้นะคะ พระสงฆ์นิกรชาวตำบลเชื้อเพลิงขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ ซึ่งสุรินทร์นะคะได้มานามจากเจ้าเมืองสุรินทร์ภักดีนะคะ หมายถึงซื่อตรงต่อพระเจ้าแผ่นดินนะคะ ซึ่งสุรินทร์แปลว่าพระอินทร์นะคะ พระอินทร์ก็หมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนะคะ ซึ่งรัชกาลที่หนึ่งได้เปลี่ยนชื่อเมืองปไทยสวะสมันนะคะ เป็นเมืองสุรินทร์ตามสร้อยบรรดาศักดิ์ของเจ้าเมืองนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าสุระ ก็มาจากคำว่าสุระกับอินนะคะ หมายถึงพระอินทร์ผู้เก่งกล้านะคะ เป็นเมืองแห่งพระอินทร์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งรูปพระอินทร์ทรงช้างนี่เองนะคะนำมาเป็นสัญญาของเราทั้งผองนะคะ ที่มาจากทับหลังปราสาทบ้านไพรที่ท่านได้เห็นอยู่ด้านหลังพระอินทร์ทรงช้างนี่นั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ที่ปราสาทบ้านไพรแสดงถึงการเคารพบูชาพระอินทร์เทพเจ้าแห่งฟ้าฝน และความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนั่นเองนะคะ ปราสาทบ้านไผ่นะคะ ก็เป็นเทพยวิมานที่ได้รับการถ่ายทอดนะคะ จากจินตนาการตามคติฮินดูนะคะ ลงมาให้ปรากฏเป็นรูปธรรมบนโลกมนุษย์นะคะ เพื่อใช้เป็นที่ติดต่อระหว่างมนุษย์และเทพนะคะ โดยมีนักบวชทำหน้าที่เป็นสื่อกลาง โดยนัยยะสำคัญของปราสาทบ้านไพรนี้ ก็คงเป็นภารกิจของศูนย์กลางชุมชนนะคะ เพื่อประโยชน์ด้านศาสนาฉะนั้นนะคะปราสาทจึงมีบทบาทความศักดิ์สิทธิ์ทางศาสนา และทรงอำนาจในทางเศรษฐศิลป์นะคะ เชื่อมโยงนะคะขอเส สียงปรบมือให้กับตำบลเชื้อเพลิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณจำลองมาจากทับหลังนะครับขององค์ปราสาทบ้านไพร
ใช่ค่ะ
พระอินทร์นั้นใช้ผู้แสดงเป็นคนเป็นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่อยู่บนหลังช้างจำลองนั่น
ค่ะ
สวยสดงดงามครับแหล่งโบราณสถานปราสาทบ้านไพรเป็นศูนย์รวมแหล่งวัฒนธรรมและโบราณคดีของตำบลเชื้อเพลิง
ซึ่งการตกแต่งของรถนะคะจากปราสาทแล้วก็มีการจักสานซึ่งเป็นฝีมือของชาวตำบลเชื้อเพลิงล้วนๆทั้งสิ้นเลยนะคะเป็นการจักสานโดย แม่บ้านกลุ่มผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านนะคะร่วมกันตกแต่งในครั้งนี้นะคะซึ่งจะมีป้ายมาตามนี้นะคะก็คือเชื้อเพลิงเรานี้เป็นที่ภาคภูมิตำบลเชื้อเพลิงแหล่งบันเทิงศิลปินถิ่นวัฒนธรรมเกษตรกรรมนวัตวิถี มีปราสาทโบราณตำนานกนกติงตองนะคะเป็น
วันนี้มีไหมครับ
มีค่ะมีทั้งหมดเลยนะคะที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราจะให้ชมในขบวนอันงดงามตระการตาที่ท่านจะได้ชมรับชมต่อไปนี้นะคะ
ไม่เคยพลาดครับนี่คือถิ่นกำเนิดของกนกติงตอง
ใช่แล้ว
ที่บ้านโพกอง
อยู่บ้านโพกองหมู่ที่3
เดียวของประเทศไทยด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อยู่ที่อำเภอปราสาทของเรานี่เอง
ใช่ค่ะเดี๋ยวท่านจะได้เห็นกนกตัวเป็นๆนะคะค่ะใช่ค่ะ
นอกจากนั้นเรายังเห็นว่ามีวัวตัวเป็นๆมาด้วย
ใช่ค่ะมีช้างตัวเป็นๆด้วยนะคะในงานนี้นะคะ
นี่เป็นอีกตำบลหนึ่งนอกจากตำบลก่อนหน้านี้คือ ใช่ ที่มีช้าง
อ๋อที่มีช้างเป็นตำบลทม
ค่ะในตรงนี้นะคะก็จะเป็นขบวนของ
มีเชื้อเพลิง
ขบวนต่อไปนะคะจะเป็น
ฝีมือครับ
ความขวัญที่ได้กล่าวเมื่อสักครู่นะคะตำบลเชื้อเพลิงแหล่งบันเทิงศิลปินถิ่นวัฒนธรรมเกษตรกรรมนวัตวิถีมีปราสาทโบราณตำนานกนกติงตองนะคะบวรมิ่งสถานอภิบาลปวงประชานะคะซึ่งเราได้น้อมนำสักการะพระคู่บ้านชาวเชื้อเพลิงนะคะเป็นพุทธบูชาศาสนาชี้นำทางความเชื่อคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะซึ่งเรียกว่าศาสนาเป็นความเชื่อทางศาสนานะคะชาวตำบลเชื้อเพลิงได้น้อมอัญเชิญพระพุทธมงคลพไทยพระพุทธชัยรังสีพระพุทธมณีคุณากรพระพุทธบวรศรีมาพระพุทธประชาสามัคคีศรีเชื้อเพลิงพระพุทธรูปคู่บารมีชาวเชื้อเพลิงซึ่งเป็นที่ยึดเหนี่ยวเชื่อมโยงจิตใจชาวตำบลเชื้อเพลิงให้ระลึกถึงการกระทำความดี มีเมตตา
ปรบมือดังๆให้กับตำบลเชื้อเพลิงครับ
พึ่งพาซึ่งกันและกันนะคะตลอดจนร่วมกันสืบสานนะคะในรูปขบวนก็จะประกอบไปด้วยเกวียนบายสีนะคะเกวียนเครื่องสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะอันเป็นที่บูชาสูงสุดของพระสงฆ์นิกรชาวตำบลเชื้อเพลิงนะคะ เขมรเลี้ยงช้างกำนันอานมีนานนาวเนานะคะ ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีการคล้องช้างของจังหวัดสุรินทร์ของชาวจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ ก็มีมาเนิ่นนานนี้แล้วนะคะ ทั้งนี้นะคะตระกูลมีสานุนะคะ โดยท่านกำนันอานมีสานุนะคะ ซึ่งเป็นชาวเขมรถิ่นไทยเลยนะคะ เป็นชาวตำบลเชื้อเพลิงอำเภอปราสาทเรานี่เองนะคะค่ะเป็น
ตรงนี้เป็นการบวชหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เป็นผู้ดำริการเลี้ยงช้างนะคะจึงได้มีประเพณีการบวชนาคช้างนะคะซึ่งมีในตำบลเชื้อเพลิง
ครับ ครับ
แล้วก็มีในทุกๆพื้นที่ของ ประเทศไทยเลยนะคะ ในขบวนประกอบด้วยเกวียนเครื่องบวชเกวียนใบสีเกวียนมโหรีนะคะ ซึ่งช้างนะคะก็แสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีระหว่างคนกับช้างนะคะ ที่สัมพันธ์กันแล้วก็ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะคะ อันนี้เป็นประเพณีการย่อประเพณีการบวชนาคช้างใช่ค่ะ
บวชนาคช้างครับผมที่ตำบลเชื้อเพลิงเกิดขึ้นมา
ท่าน สาธุพระนะคะ
สาธุนะครับ
<laughs> ท่านรองนายกนะคะ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิงนะคะท่าน
มาเองจัดเต็ม ครับ
เป็นพระนะคะ
ออกบิณฑบาตเลยไหมครับ
มาบวชนาคในครั้งนี้ จะสังเกตไหมคะว่านาคนะคะ
ครับ
จะแต่งตัวสีสันนะคะเนื่องจากว่าก่อนบวชนะคะก็จะมีกิเลสใช่ไหมคะร้อยเรียงเรื่องราวให้งามสม
ครับ ครับ
ผืนแผ่นดินสง่างามค่าอุดม งามสมถิ่นเชื้อเพลิงที่ภาคภูมินะคะ ขบวนต่อไปเป็นขบวนนางรำของชาวตำบลเชื้อเพลิงขอเสียงปรบมือให้กับชาวตำบลเชื้อเพลิงนะคะ ซึ่งมาจากนางรำ 12 หมู่บ้านของตำบลเชื้อเพลิงนะคะรำโดย กลุ่มสตรีนะคะ และโรงเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านเชื้อเพลิง โรงเรียนบ้านโพกองนะคะ ได้มาขี่กันต่อไปนะคะ การแต่งกายนะคะจะเป็นผ้านุ่งที่เป็นผ้าไหมนะคะของชาวสุรินทร์เรานะคะ รวมถึงผ้าสบายด้วยนะคะ ในการแต่งกายในครั้งนี้นะคะ ก็จะรวมจำนวนนักแสดงในการรำครั้งนี้นะคะจำนวน 110 ชีวิตค่ะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับนางรำตำบลเชื้อเพลิงค่ะ เพลงที่บรรเลงออกมานี้เป็นเพลงที่แต่งขึ้นนะคะ ตามลักษณะของดีของตำบลเชื้อเพลิงเราเลยทีเดียวเลยนะคะ ก็จะมีทั้งข้าวสาร มีทั้งผ้าไหม มีทั้งกระโนก มีรวมถึงกันเรือมอันเรด้วยนะคะ รวมถึงผู้คนของชาวตำบลเชื้อเพลิงก็มีจิตใจที่งดงามนะคะ เช่นกันเลย
ตรึงตาตรึงใจนะครับ
ตอนนี้คืออยากให้ทุกท่านให้ท่านกรรมการและพี่น้องทุกท่านได้ฟังเพลงที่บรรเลงถึง พื้นถิ่นของตำบลเชื้อเพลิงโดยแท้เลยนะคะ ที่มีความเป็นเชื้อเพลิงเลยนะคะ ว่าของดีเรามีอะไรบ้างนะคะ มีทั้ง
รบกวนท่านพิธีกรครับท่ารำเนี่ยครับเป็นท่ารำกระนกติงตองด้วยหรือเปล่าครับ
มีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะผสมประกอบเข้าไปนะคะให้เห็นว่ากระนกติงตองถึงแม้มีมานานแล้ว
ครับผม
เราก็สามารถประยุกต์ใช้นะคะกับท่ารำในทุกๆท่านะคะ
ครับ
ที่เป็นท่าพื้นบ้านท่าบ้านเราเลยนะคะค่ะ ซึ่งเพลงก็จะประกอบไปด้วยของดีนะคะ ทั้ง 12 หมู่บ้านนะคะ มีเชื้อเพลิงอยากจะบอกว่ามีทั้งศิลปินนะคะตลกลิเกเขมรถิ่นไทย
ครับผม มีหมด
ยอยืดราตรีศิลป์นะคะ
นี่
มีทั้งยอดรักโคกนาสามนะคะค่ะแล้วก็
นะ อยู่ที่ตำบลเชื้อเพลิงของเรานี่เองครับผม
ใช่ค่ะ แล้วรวมถึงป่าชุมชนที่ได้รับธงด้วยค่ะธงพิทักษ์ป่านะคะ
ครับได้รางวัลอะไรบ้างครับ
ก็ ใช่ค่ะป่าตะเกานะคะ
รางวัลลูกโลกสีเขียวด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะซึ่งรางวัลที่ได้รับรางวัลนะคะก็จะมีขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมนะคะถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในงาน 80 ปีของดีอำเภอปราสาทเมื่อปีพุทธศักราช 2561 นะคะรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1งานของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปีพุทธศักราช 2562 ธงพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากการที่มีป่าอุดมสมบูรณ์หรือป่าตาเกานั่นเองนะคะซึ่งมีพื้นที่ 3,000 กว่าไร่เลยนะคะ
3,000 ไร่ครับ
ใช่ค่ะรวมถึงรางวัลลูกโลกสีเขียวจากสถาบันลูกโลกสีเขียวนะคะ
ครับผม
โดยบริษัทปตท.แห่งประเทศไทยนะคะเป็นรางวัลการสืบสานพระราชปณิธานวิถีพอเพียงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
นี่คือการอนุรักษ์พื้นป่า
ผูกพันดินน้ำป่าใช่ค่ะ
นะ ครับ
รางวัลสิปนนท์เกตทัศน์ด้วยนะคะ
ครับผม
เป็นรางวัลแห่งความยั่งยืนจากสถาบันลูกโลกสีเขียว
ครับผม
นะคะแสดงให้เห็นว่าตำบลเชื้อเพลิงเรานะคะมีการทั้งอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติอนุรักษ์ของดีทุกๆอย่างที่มีอยู่ให้ยังยืนอยู่สืบไปนะคะ
ท่านพิธีกรครับสังเกตดูในส่วนของผ้านุ่ง
ค่ะ ค่ะ
นางรำตั้งแต่ด้านหน้านี้ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ของตำบลเชื้อเพลิงด้วยหรือไม่ครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ มาจากหลายหมู่บ้านเลยนะคะโดยหลักๆแล้วทอจากบ้านโพกองบ้านหนองสูงนะคะบ้านรำเบอ
ครับผม ครับ ด้านภูกองบ้านหนองสู ครับผม
มีแทบทุกหมู่บ้านเลยนะคะโดยเฉพาะบ้านโพกองนี่เป็นกลุ่มปลูกหม่อนไหมเลยนะคะ
ครับ
บ้านหนองสูงปลูกหม่อนไหมบ้านโพกองเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการทอผ้าไหมด้วยนะคะ
ครับผมผลิตไหมสาวไหมทอไหมนะครับ
ใช่ค่ะ
รับลือไกลไปทั่วประเทศไทยนะครับตำบลเชื้อเพลิงครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งผ้าไหมเรานะคะไม่ว่าจะใส่ที่ไหนก็สวยงามเสมอนะคะไม่ว่าจะไปตัดเป็นอะไรหรือไม่ตัดก็สวยงามเช่นกันนะคะ
ครับผม ร้อยสีพันลายจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะจึงอยากให้เห็นว่าผ้าไหมทุกๆลายนะคะทุกๆสีสันมีความงดงามในตัวมีความโดดเด่นนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามนะคะ
ครับ เครื่องประดับที่สวมใส่สุภาพสตรีก็เป็นสมัยนิยมก็คือประเกือม
ใช่ ค่ะเป็นประเกือมนะคะก็จะมีหลากหลายลายเช่นกันนะคะที่จะนำมาประยุกต์ตกแต่งนะคะให้เข้ากับบุคลิกให้เข้ากับการแสดงนั้นๆนะคะเพื่อให้เห็นความงดงามนะคะ
นะครับ ครับ ครับผม
ยังเป็นในช่วงการแสดงศิลปวัฒนธรรมของตำบลเชื้อเพลิงกับเวลาการแสดง5 นาทีนะครับต่อหน้าคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทั้ง5ท่าน
ค่ะ
กับนางรำ110 ชีวิตตำบลเชื้อเพลิง
ใช่ค่ะ
นี่คือแชมป์เก่าครั้งที่1ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพครับ 2560 เมื่อคราวงาน
ค่ะ
80 ปีอำเภอปราสาทของเรานะครับ ปีนี้จะมาทวงแชมป์คืนได้หรือไม่นะครับ เหลืออีก 3 ขบวน
ครับผมการแสดงของตำบลเชื้อเพลิงจะเป็นการเดินรำแบบ
นะครับ
ค่ะ
ไหลไปนะครับ
ไม่ได้หยุดทำการแสดงครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นการรำแบบ
ท่วงท่าทำนองก็จะเป็นความอ่อนช้อยสวยงาม
ครับผม ครับ
ครับผม
เราจะจับเวลาที่ แถวสุดท้ายของนางรำ
ค่ะ
เสื้อสีเหลืองทองนะครับ
ก็นางรำนะคะจะเห็นได้ว่าเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ใหญ่เป็นคุณครูเป็นแม่บ้านเป็นสตรีเป็นเด็กนักเรียนนะคะของตำบลเชื้อเพลิงทั้งหมดเลยนะคะ
ทุกภาคส่วน
ครับผม
ทั้งสิ้นเลยนะคะทั้งหมดเลย
ใช้งานได้คุ้มค่าจริงๆนะครับ
คุ้มค่าทุกพื้นที่จริงๆเลยนะคะค่ะ
ครับผม
นั่นคือความร่วมมือกันจากทุกภาคส่วนอย่าง
เป็น
ใช่ครับ
แท้จริง
ค่ะ
ในการ
พลังคนเชื้อเพลิง
ครับผม
ค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะส่งรอยยิ้มให้ท่านกรรมการและพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะให้เห็นว่าเราพร้อมนะคะเราพร้อมที่จะ
ใช่ครับ
มาร่วมนะคะในโครงการในให้เห็นของดีของตำบลเชื้อเพลิงจริงๆนะคะวันนี้
นางรำเรายิ้มได้เราหายใจได้ใช่ไหมครับ
มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะกนบตัวน้อยมาแล้วนะคะลูกหลานกนบบ้านโพกองของเรานะคะ
กนกติงตอง
เป็นที่มาของตำนานต้นกำเนิดกนบติงตองบ้านโพกอง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกนกติงตองจากตำบล
ตำบลเชื้อเพลิงค่ะ เชื้อเพล
เชื้อเพลิ
ิ
ง
งค่ะ
หนึ่งเดียวของประเทศไทยมีอยู่ที่ตำบลเชื้อเพลิงครับ
ครับผม
ใช่ค่ะได้ไปแสดงหลายๆที่ได้ไปแสดงต่างประเทศมาด้วยแล้วนะคะ
ครับผม
ครับไม่ได้กัน
นักเรียนชั้นประถมในตำบลเชื้อเพลิงบ้านโพกองทุกคน
ครับ
ใช่ค่ะ
จะต้องรำกนบติงตองเป็นนะครับ
ต้องรำเป็นใช่ค่ะแล้วก็
เป็นโดยสายเลือดนะครับ
ต้องสามารถถ่ายทอดได้ด้วยนะคะต้องสามารถถ่ายทอดได้ด้วย
ครับ
การแสดงนี้เคยแสดงต่อหน้าพระพักตร์มาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจของคนชาวอำเภอปราสาทและคนตำบลเชื้อเพลิงอย่างแท้จริง
เชื้อเพลิง ใช่ค่ะ
ผู้คิดประดิษฐ์ท่ารำคือ คุณตา
คุณตาเตนใช่ค่ะคุณตาเตีนค่ะ
เตนพรหมสมด นะครับผม
ก็ท่านะคะ จะเป็นลักษณะการล้อเลียนนะคะจากกระนบติงตองหรือตั๊กแตนตำข้าวนั่นเองนะคะค่ะเป็นการล้อเลียนลักษณะซึ่งความชาวบ้านโบราณเราไม่คิดนะคุณตาสามารถคิดท่าเต้นออกมาได้ท่ารำออกมาได้ขนาดนี้นะคะก็เป็นภูมิปัญญาอย่างยิ่งเลยนะคะ
ครับ ครับ โดยการดูจากธรรมชาติของสัตว์นะครับ
ค่ะ
เป็นการเกี่ยวพาราสีของตั๊กแตนตำข้าวนะครับ และขบวนต่อไปเป็นขบวนอะไรครับ
ขบวนยังอยู่ในขบวนของดีตำบลเชื้อเพลิงของเรานะคะ
ครับผมยังอยู่กับเชื้อเพลิงครับ
จะย่อออกให้เห็นนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะตำบลเชื้อเพลิงนะคะมีปราสาทมีป่าชุมชนนะคะ
ครับ
มีของดีมีต้นข้าวนะคะรวมถึงข้าวโพดเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นชื่อดังของตำบลเชื้อเพลิงเช่นกันนะคะลักษณะรถนะคะจะเป็นการตอกนะคะเป็นตอกจักสานซึ่งทำอยู่ในตำบลเชื้อเพลิงนะคะก็มี การทำงานฝีมือนะคะจากการ
เป็นดอก
ทำช้างจากการทำ ลักษณะของข้าว
ใช้ฟางข้าวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลักษณะของข้าว
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีดอกไม้ประดิษฐ์จากหลอดไหมด้วยนะครับดอกไม้ที่เกิดจากการสานตอกไผ่
หอมมะลิ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจากดอกไม้ที่ทำนะคะเป็นจากไหมดักแด้นะคะ
นะครับ ครับ ท่านพิธีกรครับที่เห็นเป็นแกะสลักนั้นคือการแทงหยวกกล้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่แล้วค่ะเป็นการแทงหยวกกล้วยค่ะ
อ๋อครับเป็นการแทงหยวกกล้วยนะครับ
ซึ่งเป็นฝีมือที่เราอยากให้เห็นว่าตำบลเชื้อเพลิงของเรามีครบทุกอย่างนะคะงานฝีมืองานศิลป์นะคะ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ ข้างบนจะเป็นเทพธิดาเป็นเทพบุตรนะคะที่งดงามนะคะของชาวตำบลเชื้อเพลิง
ครับ งดงามครับ
อ๋อ
ต่อจากขบวนนี้แล้วเรายังอยู่กับเชื้อเพลิง
ดอกไม้ทำจากรังไหมที่แบบละเอียดงดงามทำจากฝีมือของแม่บ้านตำบลเชื้อเพลิงล้วนๆเลยนะคะ
รังไหมครับผม ขอเสียงปรบมือกับศิลปวัฒนธรรมของชาวตำบลเชื้อเพลิงและภูมิปัญญาของชาวเชื้อเพลิงครับ
ขบวนต่อไปนะคะเป็นขบวนเชื้อเพลิงสามัคคีภาคีร่วมใจนะคะ
ครับผม
จะเป็นการแสดงเห็นถึงความร่วมมือร่วมใจของ ตำบลเชื้อเพลิงทั้งส่วนราชการนะคะท้องที่ท้องถิ่นนะคะพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับผม
ประกอบด้วยโรงเรียนเชื้อเพลิงวิทยาโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์โรงเรียนรัฐประชาสามัคคีโรงเรียนบ้านโพกองโรงเรียน บ้านเชื้อเพลิงศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวสุรินทร์นะคะรวมถึงศูนย์พัฒนาทักษะและฝึกอาชีพคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะแสดงให้เห็นว่าพลังร่วมใจอันนี้จะมีการรณรงค์เรื่องขยะด้วยนะคะทุกวันนี้สำคัญมากเร
ครับผมื่
องขยะเรื่องยาเสพติดนะคะก็จะมีทั้งคำขวัญต่อต้านนะคะแต่เป็นการรณรงค์นะคะ
ยาเสพติด ใช่ครับ
ค่ะ
ยาเสพติดนี้เป็นวาระของชาติจริงๆนะครับ
ใช่เลยนะคะ
วันนี้ตำบลเชื้อเพลิงเองก็มาร่วมรณรงค์ในขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ การลดขยะก็เช่นกันนะคะทุกช่วงนี้ก็คือจะต้องก็เป็นวาระแห่งชาติเหมือนกันเนื่องจากขยะจะล้นโลกแล้วนะคะเราจึงต้องร่วมกันนะคะรณรงค์ให้ขยะน้อยลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
รีไซเคิลนะครับแล้วก็ reuse นะครับนำกลับมาใช้ใหม่นะครับ
โรงเรียนโสดนะคะโรงเรียนโสดนะคะจะต้องทำแบบนี้นะคะเพราะว่าน้องๆใช่ค่ะเพราะว่าน้องๆนะคะ
โรงเรียน ส่งสัญญาณ ครับ
จะไม่ได้ยินเรานะคะค่ะ
ครับโรงเรียนโสตศึกษาสุรินทร์
เป็นโรงเรียนที่น่ารักมากเลยนะคะที่มีการแสดงมีงานฝีมือล้นหลามมากมายเลยนะคะเป็นการฝึกฝีมือน้องๆน่ารักมากนะคะ ขบวนต่อไปนะคะ ผู้นำเข้มแข็งประชาอุ่นใจนะคะเป็นขบวนที่นำโดยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นของชาวตำบลเชื้อเพลิงรวมถึงโรงเรียนนะคะเช่นกันนะคะจาก 12 หมู่บ้านนะคะหมู่ 1 บ้านเชื้อเพลิงหมู่ 2 บ้านรำเบอะนะคะหมู่ 3 บ้านโพกองหมู่ 4 บ้านแสรโบราณ
ท่าน
หมู่ 5 บ้านท่านนายกนะคะท่านนายกชานรงค์ลายสนนะคะขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกชานรงค์ลายสนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชื้อเพลิงนะคะค่ะ
ข้างหน้าที่ผ่านไปใช้เป็นศูนย์ฝึกพัฒนาทักษะผู้พิการใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
น้องๆนะครับ
มาด้วยเสื้อพื้นบ้านของชาวตำบลเชื้อเพลิงเรานะคะ
ร้อยสีพันลายสวยสดงดงามด้วยผู้นำท้องที่ท้องถิ่นของตำบลเชื้อเพลิงเนาะ
ค่ะทั้งผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและครูอาจารย์ทั้งหมดนะคะในส่วนราชการตำบลเชื้อเพลิงสำหรับตำบลเชื้อเพลิงขอกราบขอบพระคุณกรรมการและพี่น้องประชาชนทุกท่านในการรับชมขบวนแห่งความงดงามตระการตาขอขอบพระคุณค่ะ
ปรบมือดังๆขอบคุณ